มามาเป็นสาวเหนือ เดี๋ยวให้พี่เขาสอนภาษากะเหรี่ยงด้วย
เล่นมันมาเล่นน้ำโชว์เลย
ค่ะ นี่หัวหน้านะคะ หัวหน้าใจดีมาก สวัสดีค่ะ เหนื่อยไหมคะ หายเหนื่อย หายเหนื่อย
นิดเดียวนิดเดียว
ค่ะ
มาเป็นสาวเหนือแล้ว หน่อยมาจับหน่อยแล้ว จับหน่อย อ่าเล่นโชว์เลย
<laughs> พี่จอยคะ พี่จอยขอขอกระมังน้ำมาฝั่งหันหน้าให้พี่หน่อยค่ะ มา มาแย่งกันยามา
ดีครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็พูดพอถึงจุดหนึ่ง รัฐบาลก็รับหมดแล้วเราก็เป็นหน่วยงานรัฐกระทรวงเดียวกัน ถ้าเขาหย่านมแล้วอะไรแล้ว
เย็นยังเย็นยัง
อันนี้จะเป็นพิธีรับมอบใช่ไหมคะ
เอาไงครับท่านผอถ่ายถ่ายรูป
นี่นี่พี่เปียก พี่เปียกเป็นไงเหนื่อยไหมคะ เหนื่อย <laughs> แต่ไม่เป็นไรเนาะ เสร็จแล้วนะ
ทีมส่งมาหน่อยทีมส่งทีมส่งทีมรับ ของป่ามา มารับมารับหน่อย
นี่ก็ท่านผอนะคะของที่เชียงใหม่ แล้วก็ผอสวนสัตว์ป่านะคะ ก็มารอรับน้องกันยาที่นี่ด้วยนะคะ ค่ะ ให้กันยาถ่ายรูป <laughs> ที่ กันยา ดีใจค่ะ ดีใจกับกันยามาก นี่กันยาตอนนี้สนใจน้ำมากค่ะ
เล่นโชว์เลยเล่นโชว์เลยเออ
เฮ้ย ดีไหมที่นี่ที่ไหนคะกันยา เมื่อกี้ก็ที่ลำปางก็ขอโบกมือค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ตังบ่ มาจับหน่อยมา จะได้เป็นสาวเชียงใหม่แล้ว
มา <laughs> มาก็เห็น
เราจะดูแลให้ดี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กันยาขอบคุณ
ดูแลหนูให้ดีนะลูก
ทำไมอ่ะ กันยาอยาก กันยาทำไมมาแดด ปกติไม่ค่อยตากแดดเลยนะ จ้ะผ่าพี่ป่ะไปกับพี่เปียกป่ะ เสียงแรกเสียงแรกค่ะ เสียงแรกของเขา ใช่เพิ่งเพิ่งมาเพิ่งได้ยินเสียง อ่าในรถก็ร้องก็ร้องค่ะร้องเหมือนกัน เดี๋ยวคุณหมอจะพยายามให้น้องน้องนอนพักค่ะ เผื่อเผื่อจะล้มตัวลงนอนบ้างค่ะ